ช่วง โฮม ดีไซน์ สนับสนุนโดย แคมเปญมหัศจรรย์สถานโลก ลุ้นกู้บ้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สามสิบ ปี จากสินเชื่อบ้านกสิกรไทย วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ นิตยสาร Decoration Guide Inspiring Your Home with Affordable Idea.
สวัสดีครับ พบกับเทนในช่วงของ Home Design ครับ วันนี้ผมพามาที่ Bangkok Horizon พี สี่สิบแปด ครับ มาพบกับคอนโดมิเนียมในสไตล์ Modern Oriental ครับ ถ้าพูดถึง Oriental แล้วไม่ว่าจะเป็นจีนไทย อินเดียหรือญี่ปุ่นก็ตาม จะเน้นความเรียบง่าย ซึ่งแทรกตัวไปกับธรรมชาติสไตล์น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ กับ Modern Oriental ตามผมเข้าไปดูเลยครับ ความโดดเด่นของที่นี่นั่นก็คือคอนโดที่มีความสูงถึง สิบเก้า ชั้นแต่เปิดช่องซึ่งเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่า courtyard หรือบริเวณสวนลอยฟ้าถึง สอง ช่วง และจะทำให้สามารถที่จะ flow ของอากาศแทรกเข้าไปในตัวอาคาร และเกิด single corridor หรือทางเดินเดี่ยวนั่นคือส่วนหนึ่งหันไปสู่ส่วนที่เรียกว่าสวนและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ของห้องทำให้อาคารดูโดดเด่นแล้วก็โปร่งมากเลยครับ ความโดดเด่นของการจัดวางยูนิตนี้นั่นก็คือการเน้นพื้นที่ทางเข้าซึ่งเป็นส่วนของ pantry เราสามารถที่จะซื้ออาหารแล้วมาวางเป็นการแยกโซนระหว่างตัวอาคารแล้วก็ตัวที่เป็น pantry ครับ เมื่อเข้ามาในยูนิตนี้ซึ่งเป็นยูนิต สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำและมีพื้นที่ในส่วนของ Living อยู่ตรงกลาง ได้ mood บรรยากาศของความเป็น Modern Oriental ครับ ในการจัดพื้นที่ที่น่าสนใจของสตูดิโอไทยขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร สามารถที่จะทำให้ทุกพื้นที่กระชับและใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนี้ แต่ที่น่าสนใจพื้นที่เพียงซอกเล็กๆ เราสามารถที่จะจัดให้เป็นพื้นที่ของการใช้วางรองเท้าครับสำหรับคุณผู้หญิงที่มีรองเท้ามากๆครับ ในส่วนของห้องน้ำชีวิตประจำวันของคนเราส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากในห้องน้ำ ดังนั้นห้องน้ำที่ดูโปร่งเน้นกระจก แล้วก็ใช้สีอ่อนๆทำให้ห้องดูกว้าง และพื้นที่ในส่วนนี้เองครับ จะให้ความสำคัญกับชีวิตประจำวันของคนเรา ว้าว เข้ามาในส่วนของ Studio Type ซึ่งในการออกแบบตกแต่งที่นี่ได้กลิ่นอายของความเป็น Oriental นั่นคือการใช้ pattern ของไม้ โดยเฉพาะหัวเตียงเราจะเห็นบรรยากาศของฝาปะกลครับ ซึ่งทำให้ดูเรียบง่าย แล้วก็แทรกด้วยกระจกทำให้ดูมีมิติเหมือนกับบ้านไทยในสมัยโบราณ แต่ได้ความรู้สึกของความเป็น modern สำหรับคนยุคใหม่ครับ อืม บรรยากาศของที่นี่เป็นคอนโดซึ่งได้บรรยากาศของความเป็น Oriental นั่นก็คือแทรกตัวไปกับธรรมชาติบรรยากาศที่ใช้ไม้เป็นองค์ประกอบในการออกแบบตกแต่ง และวันนี้ผมพาชมทั้ง สอง ยูนิต ไม่ว่าจะเป็น Studio Type หรือ Two Bedroom และที่นี่คือ Bangkok Horizon P สี่สิบแปด ครับ